โคมไฟเอกสงกับพการพกพานะครับเดนโก้ฮันเตอร์ไลท์เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าค่าไฟศูนย์บาทอ่ะมันเป็นยังไงนะครับพี่มาปิดไฟให้หน่อยครับอันนี้เป็นโคมไฟนะครับมาให้กับตัวเครื่องนะครับอันนี้มีทั้งหมด3รลอดครับอันนี้เหมาะกับการเข้าแคมป์นะครับแล้วก็ไปตามจังหวัดหรือว่าบ้านใครไฟดับนะครับก็สามารถใช้ไฟตรงนี้ได้เลยค่าไฟศูนบาท เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่ามันสว่างจริงแค่ไหนดูนะครับหนึ่งสองยุโอ้ยอันนี้เป็นไฟแบบเลเซอร์นะครับสามารถส่องได้ไกลมากเลยนะครับวันนี้อนนี่เป็นแบบกว้างนะครับสามารถถ่ายแบบกว้างได้เลยนะครับวันนี้สว่างทั่วถึงนะครับตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ถึง6000มิลลิแอมนะครับตัวนี้นะครับสามารถชาร์จไฟบ้านได้นะครับก็คือเสียบกับไฟบ้านก็ได้หรือจะชาร์จกับโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ เอาตรงนี้ไปจอที่แสงแดดนะครับแล้วก็เอาสายเนี่ยเสียบเข้าไปก็คือชาร์จแบบโซลาร์เซลล์ได้เลยแล้วตัวนี้นะครับสามารถใช้กับมือถือได้นะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จให้ดูนะครับขอมือถือเลยครับเดี๋ยวผมจะใช้ดูนะครับว่าชาร์จมือถือได้นี่นะครับชาร์จแค่เลยแบครับโอ้โหและที่สำคัญนะครับสามารถใช้กับพัลลมตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ผมจะใช้ดูนะครับถือหหน่อยครับ คราแล้วนะครับนี่ครับโอ้โหเดนโก้ฮันเตอร์ไลท์ซื้อหนึ่งได้ถึงแปดเดี๋ยวผมจะหยิบไปดูนะครับว่าได้อะไรบ้างชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองนะครับชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าชิ้นที่หกชิ้นที่เจ็ดชิ้นที่แปดนะครับจากราคาปกติสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเหลือเก้าร้อยเก้าสิบบาทเดนโก้เก็บเงินปลายทางจัดส่งทั่วประเทศไทย